ประสบการณ์ในการท่องเที่ยว Bhutan เริ่มตั้งแต่บนเครื่องบิน วันนี้ The Nomad พาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าสู่ราชอาณาจักร Bhutan ในปีท่องเที่ยว Bhutan ด้วยสายการบินแห่งชาติดรุกแอร์ซึ่งเริ่มก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1981 เมื่อประเทศ Bhutan เล็งเห็นความจำเป็นในการเปิดน่านฟ้า ต้อนรับนักท่องเที่ยว และรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ที่วัดความสำเร็จจากดัชนีมวลรวมความสุขของคนในประเทศ หรือ Gross National Happiness ที่ผู้คนเรียกกันสั้นๆว่า GNH จุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 3,100 เมตร เรียกกันว่า Dochula Crossing ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุด ระหว่างการเดินทางจากเมืองหลวงของประเทศ Bhutan จากทิมปูไปที่ปูนาคานะครับ ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่ 3 นะครับ วันนี้เนี่ยโชคดีที่สุดครับ 2 ครั้งที่มาเนี่ยไม่เคยได้เห็นความสวยงามของเทือกเขาฮิมาลัยด้านหลังเลยนะครับ วันนี้ฟ้าเปิดเราได้เห็นความสวยงามของเทือกเขาฮิมาลัยจากฝั่งของประเทศ Bhutan ครับ ดรุกแปลว่า dragon หรือว่ามังกร เป็นอีกชื่อหนึ่งของประเทศ Bhutan นะครับ Land of the Thunder Dragon วังเกลแปลว่าการได้รับชัยชนะเหนือ ชัยชนะของประเทศ Bhutan หรือดรุกวังเกลก็คือชื่อของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ ทั้งดรุกวังเกลสถูปาหรือว่าสถูปดรุกวังเกลและวัดดรุกวังเกลครับ ประเทศอินเดียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของ Bhutan นะครับขอความร่วมมือจากประเทศ Bhutan ในปี 2003 ให้ขับไล่กลุ่มกบฏอัสสัมที่มาตั้งรกรากอยู่ในประเทศ Bhutan และต้องการจะแยกรัฐอัสสัมออกเป็นอิสระชัยชนะนี้เกิดขึ้นในปี 2004 จากนั้นนะครับสมเด็จพระราชินีพระองค์หนึ่งของประเทศ Bhutan นะครับก็ได้มีดำริให้สร้างพระสถูปขึ้นมา 108 องค์สำหรับชาว Bhutan เลข 108 ก็เป็นเลขมงคลนะครับเป็นจำนวนปางของพระอวโลกิเตศวรและสถูปที่เราเห็นทั้ง 108 องค์ที่นี่นะครับก็สร้างจากแรงศรัทธาของชาว Bhutan มากันทุกหมู่เหล่านะครับมาร่วมกันสร้างเพื่อทำบุญของประเทศร่วมกันครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ด้านในวัดดรุกวังเยลซึ่งก็ตั้งอยู่ข้างๆสถูปดรุกวังเยลนะครับเขาสร้างอาคารที่ทำพิธีถวายไฟอยู่ไกลจากตัววัดเพื่อความปลอดภัยไม่ให้ไฟไหม้วัดนะครับตะเกียงที่ถวายไฟที่นี่เขาเรียกกันว่า butter lamp ตัวตะเกียงเนี่ยมีความหมายถึงจักรวาลเนยที่อยู่ด้านในก็คือตัวแทนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลการจุดเทียนจุดโชติให้แสงสว่างก็เพื่อให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคำสอนของพระพุทธองค์ครับ
La re le sho la da le sho la re.